สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวบ้านให้คุณพ่อครั้งแรกค่ะ ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยลูกเพจด้วยนะคะ หลังนี้ไซส์ L นะคะ ราคา 340,000 บาท บ้านสีม่วงพาสเทล สีม่วงอ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีบ้านแล้วก็กระเบื้องได้เองเลยนะคะ ขนาดตัวบ้าน6 คูณ 6 เมตร มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ระเบียงในตัวบ้านค่ะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่มเคาน์เตอร์ซิงค์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นระเบียงนะคะ มีที่นั่งให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในตัวบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องโถงค่ะ ห้องโถงขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะคะ ติดตั้งไฟให้เรียบร้อยค่ะ มีเคาน์เตอร์ซิงค์ด้วยนะคะ หน้าต่างทุกบานเราแถมมุ้งลวดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนกันค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ขนาด 4 เมตร 40 คูณ 3 เมตรนะคะ ลูกค้าเพิ่มแอร์และน้ำอุ่นด้วยค่ะ หลังนี้เป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาด 1.60 เมตรคูณ 1.80 เมตรค่ะ ห้องน้ำมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะคะ บ้านหลังนี้เราพร้อมส่งแล้วนะคะ เป็นของคุณแม่สายเสน จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอศรีบุญเรืองค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้แวะเข้ามาชมผลงานตัวอย่างได้ที่ร้านวิชัยค้าเหล็กหรือบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูนะคะ และฝากกดติดตามเพจบ้านน๊อคดาวน์หนองบัวลำภูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ